การจัดระเบียบการวางสิ่งของเครื่องใช้นะคะ มีกระบวนการอยู่ทั้งหมด 2 กระบวนการค่ะ กระบวนการที่ 1 คือกระบวนการคิดค่ะ กระบวนการที่ 2 คือกระบวนการปฏิบัติ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกระบวนการคิดกันก่อนนะคะ โดยขั้นตอนที่ 1 ก็คือการมีสติค่ะ การมีสติเด็กๆจะต้องรู้ใจตนเอง ข้อที่ 2 นะคะ เมื่อเรามีสติแล้ว ต่อไปเราก็จะต้องมีการสังเกตนะคะ โดยเราจะใช้ประสาทสัมผัสอยู่ 2 อย่าง 1 คือเราใช้ตาในการสังเกตตาดู 2 เราจะใช้กายสัมผัส การสังเกตโดยใช้ตาดูนะคะ เด็กๆจะต้องสังเกตว่านี่ใช่ห้องเรียนของเราใช่หรือไม่ การสังเกตลำดับต่อไปคือ เด็กๆจะต้องสังเกตว่าภายในใต้โต๊ะของเรา มีสิ่งมีชีวิตอื่นไปอาศัยอยู่หรือไม่ ถ้าเราจัดวางหนังสือโดยไม่มีการสังเกต อาจจะมีสิ่งมีชีวิตอื่น อย่างเช่นมีมดแมลงไปทำรังอยู่ในใต้โต๊ะของเรา เมื่อเราวางหนังสือใส่ไปในใต้โต๊ะ ไปทับสิ่งมีชีวิตอื่นทำให้เขาได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ เราจะผิดศีลไหมคะ ผิดศีลข้อที่เท่าไหร่คะ
ข้อที่ 1 ค่ะ
ศีลข้อที่ 1 มีชื่อว่าอะไรคะ
ห้ามฆ่าสัตว์ค่ะ
ห้ามฆ่าสัตว์ แล้วภาษาบาลีมีว่ายังไงคะ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ
เห็นไหมคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ การระลึกรู้จำนะคะ ก็คือการนำเอาหลักธรรมและหลักวิชาการมาใช้ การนำหลักธรรมมาใช้ในข้อนี้คือ เมื่อเด็กๆมีการจัดวางหนังสือให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เป็นประจำทุกวันและสม่ำเสมอ จะลดการหายของหนังสือ ลดการขโมยหนังสืออีกด้วย ถ้าเด็กๆเผลอไปหยิบหนังสือของเพื่อนมาใส่ใต้โต๊ะของตนเอง โดยที่เราตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม อาจจะทำให้เราผิดศีลด้วยใช่ไหมคะเด็กๆคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไปหยิบของของคนอื่นมาเป็นของของตนเอง เราจะผิดศีลข้อไหนคะ
ข้อ 2 ค่ะ
ศีลข้อที่ 2 มีว่ายังไงคะ
ห้ามลักทรัพย์ค่ะ
ห้ามลักทรัพย์ แล้วภาษาบาลีมีว่ายังไงคะ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เห็นไหมคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการพิจารณาแล้วตัดสินใจนะคะว่าการที่เราจัดระเบียบการวางหนังสือส่งผลดีต่อตนเองอย่างไรส่งผลดีต่อผู้อื่นอย่างไร การส่งผลดีต่อตนเองก็คือการที่จะหยิบจับหนังสือก็ง่ายหายก็รู้ดูก็งามตาถูกไหมคะ
ขั้นตอนการปฏิบัติการจัดระเบียบการวางสิ่งของและเครื่องใช้นะคะ มีด้วยกัน 5 ขั้นตอนค่ะ 1 นะคะ เราจะแยกประเภทค่ะ สมุด หนังสือ และอุปกรณ์ค่ะ 2 เราจะมองเห็นของทั้งหมดนะคะ เพื่อให้ทราบว่าของของเราอยู่ครบหรือไม่ หรือเล่มไหนหายไปหรือเปล่านะคะ 3 เราจะจัดลำดับโดยการจัดลำดับจากเล่มเล็กไปหาเล่มใหญ่ค่ะ 4. การจัดลงใต้โต๊ะนะคะ เราจะจัดหนังสือให้เป็นมุมเป็นฉากค่ะ โดยการหันด้านหนังสือสันหนังสือออกนะคะ ด้านที่มีรายชื่อวิชาอยู่นะคะ ถ้าเราจัดให้เป็นระเบียบนะคะ เราก็จะหยิบจับได้สะดวกค่ะ และ 5 นะคะ ของของเรานะคะ ให้วางใกล้ตัวค่ะ ถ้าเป็นของมีค่านะคะ ให้วางชิดติดตัวนะคะ ต่อไปเป็นการวางกระเป๋านักเรียนค่ะ กระเป๋านักเรียนสามารถวางที่ตำแหน่งใดก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เก้าอี้หรือจะเป็นข้างโต๊ะนะคะ แต่ว่าเราไม่ควรที่จะนำกระเป๋ามาห้อยแบบนี้นะคะ เพราะจะทำให้สายกระเป๋านั้นขาดง่าย และ อายุการใช้งานของกระเป๋าก็จะสั้นลงค่ะ พร้อมที่จะฝึกกันแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มฝึกได้เลยค่ะ ดูนะคะว่าเราจะทำขั้นตอนที่ 1 เป็นอย่างไรนะคะ ดูซิหนังสือเราอยู่ใกล้ครบไหมวันนี้เราเรียนวิชาอะไรบ้าง ครบแล้วใช่ไหมคะ จัดให้เป็นระเบียบ ดูสันหนังสือดีๆนะคะ ให้เป็นมุมเป็นฉาก เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ได้ฝึกปฏิบัติไปแล้ว มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกดีค่ะที่ได้ฝึกปฏิบัติ และหนูรู้สึกว่าหยิบใช้หนังสือได้ง่ายค่ะ
อ๋อใช่ค่ะก็ถ้าเด็กๆทุกคนนะคะจัดให้เป็นระเบียบนะคะหยิบใช้ของก็จะง่ายค่ะ ค่ะ คุณครูก็ขอฝากเด็กๆทุกคนด้วยนะคะ อยากให้นำบทฝึกบทนี้นะคะ ไปฝึกปฏิบัติให้ต่อเนื่องจนเป็นนิสัยนะคะ แล้วก็นำข้อความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆด้วยนะคะ
ขอบคุณครับคุณครู